กราบสวัสดีครับผม วันนี้เนี่ยก็อยู่กันในเกม Zone4 เนาะ เดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมจะมา ลงดัน ตั้งแต่ดัน Hotel เนี่ยยันดันจีนเลยนะ จะลง Hotel แล้วก็ฮาเลม โรส แล้วก็ซับแล้วก็จีน จะลงดันละ 40 ตา จะดูว่าแต่ละดันเนี่ย มันจะออกใบบวกเท่าไหร่ อัตราการออกใบบวกเนี่ย คือบางคนเนี่ยมัน ไม่ได้มีเวลาเล่นเยอะ บางคนเขาก็ลง 30 ตา 40 ตา ก็เลยแบบ จะดูว่า วันนึงเนี่ยลง 40 ตาเนี่ย แต่ละดันเนี่ยมัน ออกใบบวกประมาณเท่าไหร่ คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปสั้นๆนะ ก็คือไม่ได้มาเล่นให้ดูแต่ว่า มาทำผลสรุปทีเดียวเลย ว่า มันมีโอกาส ออกเท่าไหร่ มันก็แค่โอกาสออกเนาะ ก็เอาไปประมาณกันเอาเอง เดี๋ยวขอตัดคลิปไปแบบ ผลสรุปเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับดันโรงแรมเนี่ยผมก็จะได้ใบบวกอยู่ที่ประมาณ 17 ใบนะ บางทีเนี่ย มันก็ได้ไม่เท่ากันหรอก บางทีก็อาจจะได้น้อยกว่านี้หรือว่า เยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวเราไปดูดันอื่นกันดีกว่า ก็สำหรับผลประกอบการในดันฮาเลมเนี่ย ผมก็ได้ ใบบวกมาทั้งหมด 22 ใบ แล้วก็กันแตกอีก 1 ใบ กันแตกเป็นของแถม ก็ได้เยอะกว่าเดิมมานิดนึง แต่ว่า ดันโรงแรมมันก็ ดีกว่าเรื่องเงินนะเนาะ ก็สำหรับดัน เฮลโลเนี่ยผมได้ค่อนข้างเยอะนะ ผมได้ไปบวก 38 ใบ ลง 40 ตาได้ 38 ใบ น่าจะโชคดีด้วยละมั้ง เดี๋ยวไปดูดันซับกันดีกว่า มาดูดันซับกันดีกว่า ก็ในส่วนของดันซับเนี่ย ผมได้ 40 ใบ ได้เท่าบัตรที่ลงเลยนะ ก็อาจจะโชคดีด้วย บางทีคือ drop หลายใบอะแต่บางตาไม่ drop เลยอะ เดี๋ยวไปดูดันจีน ดันจีนเนี่ย ผมว่าน่าจะได้เยอะนะ อย่างน้อยก็น่าจะได้สัก 37 ขึ้นน่ะ เดี๋ยวขอไปลงสักครู่นะ ครู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ 40 ใบนี่ก็นานนะ มาก็สำหรับ ผลที่ได้ของดันจีนเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง ไม่รู้ว่าโชคร้ายหรือเหี้ยอะไร แม่งดัน เฮดโรดกับดันซับแม่งได้เยอะกว่าเฮียแม่งได้ 30 ใบ น่าจะโชคร้ายนะไอความจริงอ่ะไอสองดันนั้นอ่ะแม่งควรจะได้น้อยกว่าแต่แบบมันก็คืออันนี้คือลง 40 ใบจริงๆนะผมบอกไว้ก่อนไม่ได้มีแบบ เหลี่ยมเตรียมเลยก็คือ ไอหนาของเนี่ย ผมลงถ้ามันเต็มอ่ะผมก็ขาย2 รอบ 2 รอบก็ 40 ผมปลด2ช่องไง เอ้ยปลด2หน้า ก็ผลที่ได้เนี่ยก็ 30 เดี๋ยวขอดูก่อนว่า ไอ้ที่ลงไปเนี่ยได้เท่าไหร่มั่ง เนี่ยกูก็ต้องมาค้นหารูปเกมเงี้ย เฮ้ย ผมไม่ได้ถ่าย screenshot เอาไว้ ไอ้เหี้ย ต้องไปย้อนดูวิดีโอของตัวเองนั่นแหละ ผมก็ไปย้อนดูมานะ บัตร แรมเนี่ยผมจะได้อยู่ที่ 17 ใบ บัตรฮาเลม ผมจะได้อยู่ที่ 22 บัตรโรสผมจะได้อยู่ที่ 38 ดันซับเนี่ยได้ 40 ดันจีน ไอ้เหี้ยมันได้ 30 ผมว่าไอ้ดันโรสกับดันซับเนี่ยผมว่าผม น่าจะโชคดีเกินไปแล้วมั้ง ปกติก็ลงไม่น่าจะได้เยอะขนาดนี้ผมว่า แต่ว่าผมว่า ลงไอ้2ดันเนี่ยดีนะเพราะว่าบัตรมันถูก กว่าดันจีน แต่มันลงยากกว่าแค่นั้นเอง ก็ ผลประกอบการแบบเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้โชว์เลย ส่วนตัวคิดว่าลง โรสกับดัน hotel อยากได้เงินก็ลง hotel อยากได้ที่บวกก็ลงโรส ก็คลิปนี้เนี่ยก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับชมกันด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day.